สืบสาน รักษา ต่อยอด สร้างสุขปวงประชา น้ำคือชีวิตแผ่นดิน น้ำคือชีวิต และจะมีสายน้ำใด เสมอเหมือนสายน้ำพระราชหฤทัยในพระมหากษัตริย์แห่งผืนแผ่นดินนี้
นาเหียง
ไม่เห็น
นาเหียงเหียงนี่มีน้ำไหม
ถ้าว่าฝนนะหน้าเนี่ยฝน ตัวฝนหนักก็มีเยอะ ที่ถ้าว่า
ปีนี้
แล้งก็แล้งเลยทางฤดูกาล
ปี นี้นะปีนี้
ปีนี้ไม่มี
ไม่มี
หน้าฝนแล้งก็แล้ง
น้องเหียงนี่ไปพัฒนาน้องเหียง
อยู่ตรงข้ามกับ ถนน
นี่อันนี้นะ คือว่าถ้า หน้าฝนก็ต้องมีทำตรงนี้ทำเป็นอ่างอาจจะ รับ น้ำถึง สัก300,000 400,000ตรงที่ห้วยเล็กๆมาชนกัน แล้วก็จากอันนี้ เอาลงมาที่น้องเหียงเนี่ย นี่ ห้วย แถวนี้
พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อพัฒนาให้เกิดแหล่งเกษตรกรรม ได้ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น จาก1เป็น10จาก10เป็น100และทวีจำนวนเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายพันโครงการในทุกภูมิภาค เริ่มจากพระราชดำริเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ในการค้นหาวิธีทำให้ฝนตกนอกเหนือธรรมชาติที่กลายมาเป็นโครงการที่เรียกสั้นๆว่าฝนหลวง ซึ่งยังคงทำหน้าที่สร้างสายฝนนอกฤดูกาลช่วยเหลือราษฎรตราบจนปัจจุบัน
สูตรหนึ่งก็คือเกลือ เกลือมันดูดความชื้น ก็เข้ามา กลายเป็นเมฆ จากเมฆนี้ ก็จะต้อง ทำให้ อันนี้ใส่ความร้อนให้มันขึ้นมันก็ขึ้นไป สูง สูงมากสูงมากในนี้ก็มีเขาเรียกว่า circulation คือการหมุนเวียน ของลม มันขึ้น ขึ้นแล้วตรงนี้ก็ลงขึ้นลงขึ้นลงหมุนเวียน เมื่อหมุนเวียนเม็ดฝนที่เกิดขึ้นในนั้นนะมันชนกัน ชนกันก็เป็นเม็ดฝนใหญ่ นี่ก็ ขึ้นไปแล้วมันลง ลงข้างๆแล้วก็ขึ้นไปไอ้นี่ circulation คือจราจรของเม็ดฝน ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วมันมากขึ้นถ้าเราเติม สูตรหนึ่ง ขึ้นลงขึ้นลงจนกระทั่ง ข้างล่างนี่สีดำ เมื่อ สีดำแล้ว ก็เอา สูตรที่เย็น ใส่ ที่ใส่เนี่ยจะใส่ ยูเรีย ซึ่งไม่เย็นมากนะ ก็จะทำให้ ฝนลง
การบริหารจัดการแหล่งน้ำภาคเหนือทรงมุ่งเน้นการฟื้นฟูรักษาป่าต้นน้ำ การสร้างระบบเก็บกักน้ำในรูปแบบฝายชะลอความชุ่มชื้น อ่างเก็บน้ำน้อยใหญ่ที่เป็นกลไกหลักไม่ให้น้ำไหลลงมาลุ่มน้ำด้านล่างอย่างไร้ประโยชน์ดังเช่นเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแนวพระราชดำริสำคัญคือการจัดสร้างระบบเครือข่ายน้ำเพื่อบรรเทาได้ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งดังเช่นโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนจังหวัดมุกดาหาร ที่ต่อมาทรงวางระบบให้นำน้ำที่เหลือจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ผ่านอุโมงค์ขุดลอกเขายาว740เมตรซึ่งพระราชทานชื่อว่าอุโมงค์ลำพยังภูมิพัฒน์มาเพิ่มเติมให้อ่างเก็บน้ำลำพยังตอนบนอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ทรงบรรเทาปัญหาสี่น้ำสามรสของภาคใต้คือน้ำแล้งน้ำท่วมน้ำเค็ม และน้ำเปรี้ยวอย่างได้ผล อย่างเช่นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำบางนาราจังหวัดนราธิวาส ด้านลุ่มน้ำเจ้าพระยาทรงวางระบบเครือข่ายน้ำที่ให้เกิดประโยชน์ทั้งช่วยป้องกันอุทกภัยและเป็นน้ำทำเกษตรกรรมยามแล้งเช่นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ทรงพระปรีชายิ่งในการบรรเทาน้ำท่วมกรุงเทพด้วยการลดระยะเวลาระบายน้ำท่วมลงทะเลจาก 5 ชั่วโมงให้เหลือ 10 นาทีด้วยคลองลัดโพ นอกจากนั้นได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการกักเก็บน้ำแก้มลิงในพื้นที่ต่างๆเช่นสระเก็บน้ำโครงการพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย
ถ้าหากเก็บน้ำเอาไว้ การที่มีน้ำท่วมอย่างที่เกิดขึ้น จะน้อยลง และหน้าแล้งคือหมายความว่าอีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งฝนจะลงน้อย เราเปิด น้ำที่กักเอาไว้มาทำการเพาะปลูกแม้ข้าวก็ได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าคิดถึงว่าการบริหารทรัพยากรน้ำ ในระยะไกลนี้ มันต้องคิดให้ดีๆ แล้วก็ถ้าไม่คิดอย่างนี้คิดแต่ใกล้ๆเราก็จะต้องเผชิญ ภัยทั้งอุทกภัยทั้ง ภัยแล้งทั้งสองอย่าง
แต่เรื่องน้ำเนี่ย ต้องกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้ฉันมาที่นี่ บอกมาถามชาวบ้านซิว่า แล้งมากไหม
มีเพียงแต่น้ำพระราชหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ทรงมุ่งมั่นสนองพระบรมราโชบายโดยทรงงานติดตามดูแลโครงการพระราชดำริด้านน้ำของรัชกาลที่ 9 อย่างเต็มพระกำลัง การทรงงานเคียงคู่สอดคล้องของสองพระองค์เป็นพลังสำคัญให้ราษฎรในพื้นที่ได้ตระหนักในคุณค่าของแหล่งน้ำ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่า วันนี้เป็นวันที่นิมิตดี ที่ท่านทั้งหลายราษฎรของประเทศไทย ลุกขึ้นมาร่วมกันรักษาทรัพยากรที่หายากที่สุดในโลกและไม่มีวันจะมีเพิ่มขึ้นในโลกนี้คือน้ำที่เป็นสายธารแห่งชีวิต
และพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถ ได้ถ่ายทอดสืบสานมายังพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยในประชาชนดุจเดียวกัน ในช่วงครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสยามกุฎราชกุมารคือช่วงเวลาที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลได้ทรงเรียนรู้หลักการทรงงานเรื่องน้ำของสมเด็จพระบรมชนกนาถ ยิ่งกว่านั้นในยามโดยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีเสด็จเยี่ยมราษฎรแต่ละครั้งพระองค์ได้ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระในการบรรเทาปัญหาด้านดินและน้ำของราษฎรอยู่เสมอ นับแต่เสด็จขึ้นทรงราชย์พระองค์ทรงมุ่งมั่นทรงงานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถในด้านน้ำ ดังเช่นการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทรงเป็นห่วงเครือข่ายคลองระบายน้ำที่ขาดการดูแลในช่วงฝน เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2560 จึงโปรดให้หน่วยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์หน่วยราชการต่างๆตลอดจนประชาชนจิตอาสารวมพลังกันกำจัดขยะและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำไหลในแหล่งชุมชนต่างๆทรงดูแลทุกสุขของราษฎรในแผ่นดินอย่างทั่วถึงโดยทรงพระกรุณาให้ดำเนินการช่วยแก้ปัญหาน้ำที่ราษฎรถวายฎีกาไว้ดังเช่นโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีส่งผลช่วยเพิ่มปริมาณน้ำให้พื้นที่เกษตรได้ 2,000 ไร่เพื่อให้การทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ของชาวบ้านได้ผลดียิ่งขึ้น สำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในปีพุทธศักราช 2547 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริเพิ่มเติมให้หาวิธีเพิ่มน้ำด้วยการเก็บกักน้ำลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักโดยสร้างอ่างเก็บน้ำ7แห่งเป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปัจจุบันเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วทั้งสิ้น และด้วยน้ำพระราชหฤทัยในความห่วงใยราษฎรอย่างเปี่ยมล้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามดูแลและต่อยอดโครงการดังกล่าวโดยจัดระบบเครือข่ายน้ำให้ส่งต่อไปยังพื้นที่เกษตรกรรมของราษฎรนับพันครัวเรือนได้อย่างทั่วถึงเพื่อให้ราษฎรได้อาศัยน้ำในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพอีกทั้งยังมีการศึกษาเพิ่มเติมถึงศักยภาพของลุ่มน้ำเพื่อประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า จากต้นทานการทรงงานบรรเทาปัญหาน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไหลรินต่อเนื่องด้วยน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตราบจนปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสานพระราชปณิธานในอันที่จะรักษาสายน้ำของแผ่นดินซึ่งโยงใยอยู่ทั่วทุกภูมิภาคให้คงเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของอาณาประชาราษฎร์สืบไป